เฮาบ่ได้สกท่านอิหยังเด้ เฮาเว้าขึ้นเฮาบ่ได้ผิดอิหยังเด้ เฮาเว้าเรื่องภาคปฏิบัติสู่ฟังเพื่อหมู่เพื่อคณะ เพื่อผู้ปฏิบัติที่ได้รู้ได้เห็นเพราะเข้าใจบ่เดี๋ยวนี้ พอเฮาแสดงจบปั๊บ เฮากลับมาวัดแล้ว หลวงพ่อมนพเพิ่นก็เลยว่านี่ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพิ่นรู้เพิ่นเห็นจังไดเพิ่นเว้าให้ฟังด้วยความองอาจกล้าหาญบ่สะทกสะท้านเพราะเป็นของจริงที่เพิ่นได้เห็นมา หลวงพ่อมนพเพิ่นเลยตั้งชื่อกันนั้นว่านี่กันบรรลือสีหนาทเด้อ หลวงพ่อน้อยหลวงปู่น้อยเพิ่นบรรลือสีหนาทอย่างองอาจบ่สะทกสะท้านบ่เกรงกลัวผู้ใดเพราะเพิ่นรู้เพิ่นเห็นแนวนี้ ในสมัยพุทธกาลพุทธเจ้าเพิ่นก็ยกย่องคณะสงฆ์ ที่บรรลือสีหนาท แล้วก็ประกาศไปเลยว่านี่ บรรลือสีหนาทอย่างองอาจได้เลย ว่าบ่มีศาสนาอื่น สิสิมีมรรคผลพระนิพพาน มีแต่ศาสนาพุทธเท่านั้น ขอให้คณะสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาบรรลือสีหนาทได้เลย เพิ่นย่องกันเองบ่ซั่นน่ะ ฮะ หรือบอกช่องหลุดพ้นเป็นจังไดซั่นเจ้าหั่นน่ะ เพิ่นยกย่องคณะสงฆ์ยกย่องอุบาสกจิอุบาสิกา ให้บรรลือสีหนาท เรียนจบไปเดี๋ยวนี้ หรือที่ไม่ได้ที่มานามาเต็มในหัวจิตหัวใจอยู่หั่นบ่หรือจังไดอยู่นี่ เฮามันว่าภาษาอีสานว่าบ่เป็นปานใดเด้ มันด่าคนบ่ก็เป็นปานใดบ่เคยด่าผู้ใดจักเทื่อเด้นั่น นั่นนี่เอามันสมองมาหมามาใส่บ่แม่นมันสมองมนุษย์เนี่ยแม่นล่ะ เห็นเฮาเว้าขึ้นเฮาเว้าเพื่อส่วนรวมเว้าเพื่อพระพุทธศาสนาดิเฮาบ่ได้เว้าเพื่อเฮาดิ เงาเดียวเฮาก็ตายเท่านั้นแหละ บ่แม่นว่าเฮาที่ไม่เว้าเพื่อเฮาเฮาอยากเด่นอยากดังโอ้ยคันพระรูปนี้อยากเด่นอยากดังปานนี้สร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใจแล้ว ออกเหรียญแล้ว เข้าใจบ่บัดนี้ ที่มันอยู่จังซี่บอกกฐินก็บ่รับผ้าป่าก็บ่มี นิมนต์ไปหาเทศรับจ้างก็บ่มี อยู่จังซี่พาลูกพาหลานอยู่นี่ อยู่ที่สมถะที่สุดมีหยังก็กินนั่น ไม่ได้มีเงินมีทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านคือมึงคุยขนาดเดียว นั่น มีหยังก็กินนั่นมีป่นกินป่นมีแก้วกินแก้วกันอยู่จังซี่ ไม่ได้มีรู้แล้วฟู่ฟ้าใบฟ้าก็บ่มี ปั่นเครื่องเป็นบางครั้ง ในช่วงที่ออกสงครามโลกนี่มันได้ปั่นเครื่องมันได้ใจนั่นใจนี่ สมัยก่อนมันไม่มีเด้เนี่ยมีแต่ตะเกียงตะเกียงก็บ่ได้ให้มีซ้ำมีแต่เทียนซื่อๆเสียวปันไดมาเว้ากันนะ หลวงปู่ไอ้หลวงพ่อมนพเพิ่นก็เลยตั้งชื่อกันนั่นว่าบรรลือสีหนาท เพิ่นบ่ได้ย่องหลวงปู่หลวงตารูปนี้เด้ นั่นแหละเพิ่นย่องธรรมย่องวินัย ย่องการประพฤติปฏิบัติกล้าเว้าในสิ่งที่รู้ที่เห็น มันหลุดพ้นเนี่ยได้ก็บอกสู้ฟังแม่นล่ะบรรลือสีหนาทมาที่ล่ะ นั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งให้อุบาสกอุบาสิกาบรรลือสีหนาทก็ให้พระเถรเณรที่อุบาสกอุบาสิกาบรรลือสีหนาทว่าบ่มีศาสนาใดเด้อ เห็นบ่ล่ะ สิมีมรรคผลพระนิพพานมีโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ บ่มีศาสนาใดเด้อ ที่สามารถเว้ากับเทวดาได้โปรดเทวดาได้โปรดผีได้ นั่นมีแต่ศาสนาพุทธมีแต่เฮาพระตถาคตที่เป็นพระอรหันต์กับคณะสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์เท่านั้นที่จะโปรดผีได้ ศึกษาได้ไหมล่ะ หมอท่านไม่ใช่เป็นหลุดพ้นในดากหมาอยู่หั่นแหล้วมุเจ้า เห็นว่าเกินนะว่าเพื่อส่วนร่วมมาว่าเพื่อ เผยแผ่พระพุทธศาสนาในภาคปฏิบัติให้ผู้กำลังปฏิบัติอยู่กระตือรือร้น จริงจังในภาคปฏิบัติโอ้แม่นอีหลีตัวนี้ มันปฏิบัตินี่เพิ่นเห็นจังซี่เพิ่นเห็นจังซี่เปิดในพระไตรปิฎกกับแม่นอีหลี เพิ่นเห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ไปฆราวาสพุ่นเด้หลวงพ่อน้อยเพิ่นกล้าเว้าอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอท่านพญายมมาบวชอีกบรรลุเสียนาถศาสนา นั่นแหละคือว่ากล้าเว้า ความเป็นจริง ในภาษาที่ได้บอกแล้วในวงเล็บ เอาไปถามครูบาอาจารย์รูปหนึ่งบอกสู่ฟังเนี่ยขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ การบรรลุเสียนาถคืออย่างหนอ เขาจะบอกตามภาษาบ้านเขาก็คุยนะ <laughs> บ่แม่นคุยเด้อ นี่บอกตามหลักคำสอน เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ ที่ว่ามาย่องกันเอง พระท่านพระพุทธเจ้ากันย่องกันเองศาสนา ย่องเจ้าของความที่แหละพระพุทธเจ้าเห็นบ่ล่ะบ่มีศาสนาใดเด้อที่ที่มรรคผลปณิพพานมีแต่ศาสนาพุทธเท่านั้น นั่นน่ะบ่มีศาสนาลัทธิอื่นลัทธิใดศาสนาอื่นศาสนาใดเด้อที่จะเทศโปรดสอนผีใด สอนเทวดาได้มีแต่เฮาตถาคตกับพระพระสงฆ์สาวกที่เป็นพระอรหันต์เท่านั้น บ่ท่านพุทธเจ้าก็ย่องเจ้าของศาสนา ไปเบียนไหม อย่าไปหลุดพ้นในดากหมาอยู่จังซี่ มันบ่แม่นมันบ่แม่นข้องแนวนี้นะ หลุดพ้นในดากหมาในดากงัวในดากสัตว์เดรัจฉานอยู่มันบ่แม่นข้องเด้หลุดพ้นเลย เบียนให้มันจบ อย่าสิมีทิฏฐิมานะไปว่าผู้นั้นว่าผู้นี้หลวงปู่บ่ได้ว่าไผเด้หลวงปู่วางไว้ซึ่งหลักคำสอนวางไว้ซึ่ง ข้อวัดปฏิบัติ ที่หลวงปู่ได้หู้ได้เห็นมา ให้เข้าใจบ่เจ้านี่ แต่เวลาตายไปแล้วมันจะ เป็น อีหยังล่ะเป็นหมาขี้เหี้ยนไปซะเด้บัดนี้ ดากเปื่อยดากเน่าไปนั่นแล้วมันเป็นจังซั่นแล้ว ปากเปื่อยปากเน่าไปซั่นแล้วเป็นเปรตปากเปื่อยปากเน่าไปซั่นแล้วไอ้ผู้นึงเว้าเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา รักษาศาสนา คือยังหลวงปู่บอกอยู่เดี๋ยวนี้ ถ้าให้หลวงปู่ผิดธรรมผิดวินัย ไปจับเงินจับทองคือพวกพระเปรตพระผี ขุดดินดาหญ้าคือพวกเปรตพวกผี หลวงปู่ขอตายซะ บรรลุสีหนาทบ่นี่หลวงปู่สิถาม นั่น ถ้าตราบใดที่หลวงปู่ยังอยู่อยู่นี่ ศาสนาจะต้องเจริญ รุ่งเรือง ด้วยธรรมด้วยวินัย บ่มีผู้รักษาหลวงปู่ก็สิรักษาผู้เดียว แม่นบ่มีบ่มีผู้ใส่บาตรหลวงปู่นี่สิให้หลวงปู่ผิดพระวินัยแม้แต่เล็กน้อยหลวงปู่ขอตายบรรลุสีหนาทบ่นี่ แม่นหมู่แม่นคณะนี่พระทั้งหลายนี่หลายแสนรูปนี่สิร่วมตัวกันมาฆ่าพระรูปนี้ ต้องการให้พระรูปนี้จับเงินจับทองคือหมู่ ต้องการให้พระรูปนี้เป็นเปรตเป็นผีเป็นพระหมูพระหมาคือหมู่หลวงปู่บ่เป็นหลวงปู่ที่ย่อมให้หมู่ฆ่าเลย มันฤาษีนาถบ่ซั่น มันสิเอาทางไหนมาเว้ากันซั่น สิให้หลวงปู่ซัวคือหมู่หลวงปู่เป็นเด้นี่ สิให้หลวงปู่เป็นพระเอ้ยสิให้หลวงปู่อันหลวงปู่สิเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ สิให้หลวงปู่เป็นพระตั้งแต่ภายนอกเป็นพวกผ้าเหลืองซื่อๆหลวงปู่บ่เป็น เป็นพวกผ้าเหลืองห่มหมาหลวงปู่เป็น ห่มงัวห่ม พวกหมู่นี่หลวงปู่บ่เป็นนะ พอเข้าใจบ่บัดนี้ หลวงปู่สิเป็นพระเป็นสัมมณะทั้งกายทั้งวาจาและทั้งใจ ที่ว่าไปด่าผู้นั้นผู้นี้อยู่ใส่บอกว่าสำรวมวาจาเฮาด่าอยู่ใส่ เฮาเว้าตามธรรมตามวินัย นี่คือความเป็นจริงเป็นแบบนี้ พากันอวดกันเอง โอกันเองอุตริขึ้นมากันเองว่าเฮาด่า พระพุทธเจ้าพากระทำมา นี่บรรลุสีหนาท พวกเธอทั้งหลายบรรลุสีหนาทอย่างองอาจเลย ว่าบ่มีศาสนาใดดอกคือศาสนาพุทธนี่พุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้เพิ่นเว้าไว้ บ่ซั่นมันก็โอกันเองอะตะนั่นย่องกันเองอะติหรือจังไหนซั่นน่ะ บ่ซั่นมันก็ย่องกันเองย่องเจ้าของซ้ำย่องอุบาสกอุบาสิกาย่องพระ เศร้านับถือพุทธศาสนาซะหลุดพ้น ไปถือศาสนาหมาเป็นอาจารย์ซะไป คันสิเว้าเพราะซ้ำนี่ อันนี้มันหาเรื่องกันมันบ่แม่น เว้าให้มันมีความสามัคคีสันตัว ธรรมวินัยนั่นคือความสามัคคี ถ้าพระอยู่ในพระวินัยสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อมันก็จบเท่านั้นเดี๋ยวไม่ต้องทะเลาะกันได้เดี๋ยวนี้ นั่นเฮาไม่ได้ทะเลาะผู้ใดเด้ เฮามาเว้าด้วยความสามัคคีทั้งนั้น เฮาอยากเห็นความสามัคคีเกิดขึ้นตามธรรมตามวินัยนี่ เอาธรรมเอาวินัยตัวนี้เป็นเครื่องวัดนี่ พระยุหันก็เอาธรรมวินัยพระยุหันก็เอาธรรมเอาวินัย วัดนั่นวัดนี่นิกายใดก็ตามเอาธรรมเอาวินัยนี่ เคารพธรรมเคารพวินัยต่างฝ่ายก็ต่างเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เคารพธรรมเคารพวินัยมันก็จบเท่านั้นไม่ต้องไปกินลาบเลือด ไม่ต้องไปกินก้อยกุ้งไม่ต้องไปเฮ็ดเครื่องรางของขลังออกขาย ไม่ต้องไปเล่นบังไฟไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ ไม่ต้องไปซักบังสกุลหาอยู่หากินเอาเงินเอาทองผู้นั้นผู้นี้ อยู่ตามธรรมตามวินัย มันพอสิตายหงตายหากันทีเดียวพวกเฮา จะเอาจังไหนซั่น เปลี่ยนศาสนาใหม่ซะ ก็บ่ฮู้จักศาสนาเพราะปานนี้ บ่ต้องมาถือพุทธศาสนาเลยก็สิมาหาเรื่องกันอยู่เพราะซ้ำนี่นะ เข้าใจบ่หลุดพ้น ไม่หลุดน้ำดักหมาดักงัวดักควายก็หลุดหลุดไปแต่ว่าสิว่าหยัง นั่นเป็นอย่างซั่น บ่ได้สนบ่ได้อ่อนซ่อนคนเพราะปานใดเด้เฮา เฮาสนเฮาอ่อนซ่อนแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เฮาสนเฮาอ่อนซ่อนแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แต่ธรรมแต่วินัยเท่านั้น เฮาสาธุกับผู้ที่เคารพธรรมเคารพวินัย เฮาก็เลยย่องหลวงพ่อมนพนี่ เฮาเห็นพระรูปเดียวเท่านี้ที่เคารพเฮา กล้า นอกนั้น เฮาบ่ทันเห็นเว้ย เห็นแต่หาเรื่องเฮา บางรูปเฮาไปวัดว่าสันลบหนีแล้ว บางรูปพุ่นลบอยู่ในกุฏิพุ่น บอกลูกศิษย์มาตัวบาบ่อยู่วัดก็มี บันทึกเสียขนาดบ่นี่ ฮะ นี่พวกหัวโคตรเป็นเต้าอยู่ในกระดองพุ่นเนี่ย ย่านปานนั้นบ่ต้องบวชมาดอก เห็นบ่กันเฮาไปงานหมู่งานคณะมื้อนั้นโอ้ยพ่อแม่ครูอาจารย์เฮาตายจากเฮาแล้ว พวกพวกเฮาก็ต้องสู้ร่วมกันเด้อบัดนี้ รักษาหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน ปฏิปทาที่พ่อแม่ครูอาจารย์เฮาที่เป็นพระใจปาโสตุโจเป็นโสตายมาหมู่เฮารักษาไว้ออกสู่น้ำกันเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน เฮาบอกจังซี่มื้อนั้น หมู่คณะบอกจังไดบัดนี้โอ้นิมนต์หลวงปู่พวกผมบ่กล้าดอกนั่น เอ้า คือเว้าจังซี่คือคิดจังซี่ เฮาเฮ็ดถูกต้องตามธรรมตามวินัย ที่ไปย่านอีหยังตายก็ตายข้าวคุณงามความดีที่เฮาสร้างเฮาไปย่านอีหยังเดี๋ยวนี้ เอาแต่แม่ เกิดมาก็ตายเท่านั้นบ่มีผู้ใดฆ่าเฮาเฮาก็ตายคือเก่าเด้ นั่น เออแต่เคยฆ่าเขาเขาฆ่าเฮาตัวอันนี้ไปย่านอีหยังเดี๋ยวนี้เคยด่าเขาเขาก็ด่าเฮาตัว เคยหาเรื่องเขาเขาก็หาเรื่องเขาตัว นั่นเคยซอยเขาเขาก็ซอยเฮาตัว เคยย่องเขาก็ย่องเฮาตัวมันก็จะเป็นอีหยังเคยฆ่าเขาก็ฆ่าเฮาตัว อันนี้เฮาบ่เคยที่ไปด่าผู้ใดได้เหรอ เฮาเว้าตามธรรมตามวินัยนี่หลักคำสอนเป็นแบบนี้ มันเป็นบ้าอีหยังกระดอกกระเดียเนี่ย มีเรียนไหมซะ ตั้งชื่อเฟซไหมซะจะมาตั้งชื่อว่าเฟซหลุดพ้น อืม มีลงมหาเวจีนรกอยู่กี่ภพกี่ชาติกี่ทุตท่านดอนน่ะพี่น้าเอาตัวน่ะ เฮาว่ามันผิดหม่องใด เฮาบอกเพื่อส่วนรวม เฮาว่าเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา นั่น เฮาเว้าเพื่อเผยแผ่ตามหลักธรรมจากวินัย นี่ภาคปริยัติเป็นแบบนี้นี่ภาคปฏิบัติเป็นแบบนี้เฮาบ่ได้เรียน หลายแต่เฮาเรียนพอรู้ ด้วยความเคารพ เฮามาเรียนในหลังที่เฮา มาอยู่นี่นี่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนี่เฮาเฮาเพิ่งมาเปิดพระไตรปิฎก นอกนั้นบ่ได้เปิด เฮาอยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวคิดว่าจะอยู่ป่าลูกเขาลูกเดียวจนตายจนตายจนตายนี่ปีที่สิบเฮามาอยู่นี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน เฮาก็บ่สามารถไปเสียได้เลยนี่ก็เพราะหยังละบัด เพราะวิบากกรรมของเรา นี่เฮาบ่เรื่องสีขนาดเพิ่นว่าเพิ่นตั้งให้เฮา นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมันน่ะ เฮาก็บอกอยู่ตลอดอยู่ตลอดที่วางได้ซั่นน่ะ เอออันนี้ก็ยกให้ หลวงพ่อมานพ จัดการรถ นะ หลวงปู่หลวงตาโลกนี่มันเว้าภาษาอีสานบ่ค่อยเป็น เว้าซ้ำเว้าได้นี่ล่ะ อ่า ไม่ไปอยู่ป่าดนเลยลืมภาษาอีสาน อืม จำได้ในแต่อิสระแน่ขั้นเขี้ยวนะ อืม <laughs>